ตื่นเต้นมากๆครับในเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เรามีกำหนดคลอดน่าจะช่วงปลายปลายเดือนครับถ้าไม่มีอะไรแบบฉุกเฉินเกิดขึ้นมาครับ
ตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างล่ะคะ
ตอนนี้ก็มีเตรียมจัดกระเป๋าไว้เผื่อแบบฉุกเฉินปุ๊บเราก็จะได้พุ่งตัวออกไปได้เลยอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดือนนี้ก็จะพยายามแบบไม่รับงานที่เป็นไปต่างจังหวัดไกลๆหรือว่าต้องค้างคืนเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่ากลัวว่าเดี๋ยวแบบเผื่อมีอะไรฉุกละหุกปุ๊บเราจะได้แบบ พาเขาไปที่โรงพยาบาลได้ทันเวลา
กระเป๋าเยอะไหมคะของที่เตรียมไปคุณแม่มือใหม่เนี่ย
ไม่เยอะไม่เยอะใช่ก็ถามแบบ คนที่เขามีลูกมาก่อนอะไรเงี้ยว่าว่าต้องเตรียมอะไรบ้างก็เสื้อผ้าลูกอะไรเงี้ยเสื้อผ้าตัวเองอะไรเงี้ยที่จะต้องไปอยู่ครับ
จริงๆกำหนดการคือพี่พุฒเอาตามฤกษ์ที่เราดูมาหรือว่ายังไงเพราะเราเป็นคนเชื่อ เรื่องฤกษ์
จริงๆก็ดูไว้มีประมาณ สามวันสี่วันก็คือ ก็ถามพระอาจารย์หลายๆท่านอะไรเงี้ยท่านก็จะให้เลิกมาประมาณสี่วันอะไรเงี้ยครับก็สุดท้ายแล้วก็ต้องอยู่ที่ตัวตัวลูกด้วยว่าเขาจะมาวันไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มีเลิกแบบกระจายกระจายไว้ในช่วงปลายเดือนครับ
เผื่อไว้
เผื่อไว้แบบ week นี้ week นี้ week นี้
ถูกต้อง
อันนี้คุณจุ๋ยจะคลอดเองหรือว่าจะผ่าคลอด
ผ่าคลอดครับครับ
เออ
สี่เรื่องนี่สี่เวลาด้วยไหมคะเวลาต่างกัน
เวลาเวลาเวลาเหมือนกันใกล้ๆกันในในในแบบที่เขาให้มาอะไรเงี้ยแต่ว่าวันก็จะอาจจะแบบเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปครับ
อย่างพี่จุ๋ยเองตื่นเต้นยังไงขนาดไหนคะ
คุณจุ๋ยคุณจุ๋ยตื่นเต้นไหมคุณจุ๋ยก็ตื่นเต้นครับคือตอนนี้คุณแม่เขาก็เริ่ม อุ้ยอ้ายมากๆแล้วแล้วก็คุณหมอบอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเดินเยอะอ่าฮะช่วงนี้ก็จะมาเจอคุณหมอแทบแทบทุกวีคเลยอะไรเงี้ยครับครับ
ดูบำรุงกันหนักมากเลย
คุณจุ๋ยก็ จะหิวทุกๆสองชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยหิวหิวหิวบ่อยหน่อยเวลาเราอยู่ด้วยกันก็จะแบบเราเพิ่งกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยเราแล้วเขาบอกผ่านไปสองชั่วโมงเฮ้ยหิวอีกแล้วเหรอเนี่ยเรายังไม่ย่อยเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือคุณแม่เขาจะแบบเหมือนต้องกิน สองเท่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเพื่อน้องที่อยู่ในท้องด้วย
อืม
ช่วงช่วง
ฮะ
ช่วงกลางคืนมันจะมีอาการแบบบางคนแบบว่าช่วงนอนเนี่ยเขาจะมีอาการเขาเรียกว่าหน่วงหน่วงอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างพี่จุ๋ยพอใกล้อะมันมีอาการหน่วงบ้างไหม
ครับ อืม ของจุ๋ยก็คือเขาจะนอนนอนราบไม่ได้แล้วนอนตะแคงไม่ได้ก็คือจะต้องนั่งนอนมาเป็นมาเป็นเดือนแล้วครับก็สงสารอยู่ครับคือเขาไม่สามารถนอนลงไปได้เพราะว่ามันเหมือนแบบมีกรดไหลย้อนที่แบบดันขึ้นมานอนตะแคงก็
อ๋อ
เหมือนเจ็บซี่โครงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องเป็นนั่งนอนอย่างเงี้ยทุกวันแรกๆเขา ที่เขาต้องเปลี่ยนมานั่งนอนเขาก็นอนไม่หลับเราก็เราก็สงสารเพราะว่าโหสองสามชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนแบบพอผ่านเวลาไปสักอาทิตย์หนึ่งร่างกายก็เริ่มเริ่มปรับตัวได้ก็ก็เริ่มนอนได้ดีขึ้นครับ
เรานอนท่าเดียวกับคุณภรร
เราไม่ได้นอนท่าเดียวกันเรานอนท่าปกตินี่แหละ
อ่า
แต่แต่ทุกครั้งที่เหลือบตาไปมองเราก็จะบอกเขาว่าเธอเหมือนคนไม่ตั้งใจนอนเลยอะ
แต่เราก็นอนเฝ้าเฝ้าข้างๆตลอดอ่า
ก็อยู่ข้างๆตลอดเออ
เออ
แล้วมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านอารมณ์ไหม
ครับ ไม่มีเลยครับช่วงนี้คุณแม่เขาก็อารมณ์อารมณ์ดีเฮฮาสนุกสนานครับ
อืม
ห้องที่บ้านเตรียมไว้เรียบร้อย
จริง
เรียบร้อยครับมี มีครบทุกอย่างแล้วครับครับผม
ๆแล้วณวันนี้คือสัญชาตญาณความเป็นพ่อกับแม่มันเริ่มมี
มีครับก็คือเราก็รู้สึกว่าเราเราคิดถึงอนาคตที่มันกำลังจะมีมีแบบหนึ่งชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วอะไรที่เราคิดถึงแต่ตัวเองคิดถึงกันและกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบคิดถึงลูกที่จะเกิดมาว่าเอ๊ะเราจะเราจะเลี้ยงเขายังไงแล้วเขาจะเรียนที่ไหนมันยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับคือมันก็เหมือนแบบเราก็คิดถึงอนาคตของลูกมากกว่า
ทุกวันนี้สายตาแบบดูเปล่งประกายมากเลยครับแต่ว่าถึงแบบ
ก็มันเป็นมันเป็นสิ่งที่พุฒกับจุ๋ยตั้งใจมากๆครับที่เราอยากจะมีลูกกันที่เราตัดสินใจแต่งงานกันเพราะว่าเราอยากอยากจะมีลูกเลยอะไรเงี้ยครับแล้วอย่างที่ทราบกันว่าพอร่างกายของเราสองคนไม่พร้อมอะไรเงี้ยครับมันก็ใช้เวลาในการต่อสู้ในการที่จะมีลูกเกือบจะไม่มีแล้วอะไรเงี้ยเราแบบเกือบตัดใจกันไปแล้วแล้วสุดท้ายเราก็เราก็มีได้จนใกล้จะคลอดแล้วมันก็เลยเหมือนเป็นสิ่งที่เรารู้สึกดีเหมือนเป็นของขวัญที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตมากๆเลยครับ
มีเข้าไปยืน
จริงๆ จริงๆไข่ยังมีเหลือไหมครับพี่พุฒ
จริงๆคือมีน้อยมากเลยครับมีน้อยมากสุดๆฮะ
แต่ก็จะไม่ แผนจะมี
หรือว่าหรือว่าถ้ามันใช้ได้จะจะมีคนหนึ่งหรือว่ายังไง
จริงๆก็ใจอยากจะมีอีกสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็ต้องดูร่างกายคุณจุ๋ยด้วยว่าว่าหลังจากที่คลอดน้องแล้วอะร่างกายเขาเขาเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราต้องมีไปปรึกษาหมออีกทีหนึ่งด้วยครับใช่ครับ
มีเข้าไปยืนดูห้องลูกที่เตรียมเอาไว้แล้วแบบคิดไหมคะว่าแบบเดี๋ยวแป๊บนึงแล้วเบบีจะมายืนมาเลี้ยงในห้องนี้แล้ว
วันนี้วันนี้วันนี้ก็จะมาถึง
อ่าฮะ
มีแบบมีไป moment นั้นยัง
moment นั้นไหมครับ
มองทุกวันเลยพี่คือมีเตียงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับวางไว้แล้วก็แล้วก็โอเคเดี๋ยวจะมีแบบตัวน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยมามาอยู่ในห้องแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะนอนยังไงดีเราจะให้เขานอนคนเดียวเหรอหรือยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยครับก็จินตนาการทุกวันแล้วก็เล่านิทานให้ลูกฟังแทบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคุณจุ๋ยก็เปิดเปิดเพลงให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่พุฒอันนี้พี่พุฒจะเลี้ยงเองไหมคะพี่ กี่เดือนคะ
อะไรนะครับ
หลังคลอดนี่เราจะหยุดสักกี่เดือนคะหรือว่าแบบมันก็ยังทำงานปกติ
จะดูแลก่อน
ก็ละคร ละครที่ถ่ายก็กำลังจะปิดกล้องพอดีอะไรเงี้ยก็จะแผนไว้ว่าจะเลี้ยงลูกเองสักสองสามเดือนก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็จะกลับมารับละครช่วงสักประมาณมีนาอะไรประมาณนี้ครับครับผม
อย่างชื่อนี่ก็คือใช้ พี เจ เลยไหมหรือว่ามีชื่อ
พีเจเลยครับ
อืม
ใช่ครับเพราะว่า
ตามตามที่คิดไว้ตั้งแต่แรกใช่ไหมหมายถึงว่า
คือตอนแรกไม่ได้คิดตอนแรกก็คือเรียกกันเล่นๆไปก่อนน้องพีเจน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอพอเราทำคลิปลง YouTube พอเราโพสต์รูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนทุกคนก็ติดไปแล้วว่าเป็นน้องพีเจก็เลยชื่อเล่นแล้วก็เลยกะว่าจะเป็นน้องพีเจนี่แหละ
แต่ชื่อจริง
ชื่อจริงยังไม่ได้เลยครับ <laughs> แต่ก็คือมีเลือกมี list ไว้ไว้บ้างครับแต่ว่าก็จะเป็นคุณแม่เขาเป็นคนเลือกครับ
อันนี้คุณอันนี้อันนี้คุณพุทธอันนี้คุณพุฒจะเข้าห้อง คลอดด้วยไหม
ผมไม่รู้ว่าเขาให้เข้าไหมอ่ะหรือว่า
สถานการณ์โควิด
เออหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ
แต่จริงเราไม่ได้มีความกลัวตรงนั้นกับเลือดไม่กลัวอะไร
จริงๆก็อยากถ้าถ้าเกิดเขาให้เข้าไปได้เราก็จะอยากเข้าไปให้กำลังใจเขาเพราะว่าเพราะว่าเขาก็เขาก็ทำเพื่อเพื่อลูกทำเพื่อเรามาเยอะมากๆแล้วถ้าเกิดว่าเขาให้เข้าไปได้เราก็อยากจะเข้าไปให้กำลังใจเขาครับ
อย่างช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงเวลาที่เหมือนแบบประสบความสำเร็จทุกอย่างในเรื่องครอบครัวของพี่พุฒมาทั้งแบบสร้างบ้านให้พ่อแม่เสร็จแล้วแบบน้องก็กำลังจะมาตัวเราเองแบบเตรียมใจ
ครับ โหมันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากเลยครับคือมันเป็นสิ่งที่เรา ใฝ่ฝันมันเป็นสิ่งที่เราตั้งใจมากๆทั้งเรื่องเรื่องลูกแล้วก็เรื่องสร้างบ้านให้ป๊าม้าสองปีที่ผ่านมาแล้วก็ทุกอย่างมันเสร็จพอดีกันกับกับกับลูกที่กำลังจะเกิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบโหมัน เรียกว่า happy มากๆที่ที่ได้ทำสิ่งที่ตัวเองตั้งใจครับ
เห็นว่าก่อนหน้าคือบนไว้เยอะมากนี้พอประสบความสำเร็จเราอยากจะไปแก้บนอะไรที่ไหนไหมครับ
จริงๆเราไม่ ไม่ได้บนเลยครับแต่หมายถึงว่าเราก็ขอพรเอ่อเป็นเป็นเป็นการแบบขอพรมากกว่าที่ใครๆว่าที่ไหนแบบดีขอลูกได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบขอพรถ้าได้มีโอกาสไปหรือผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยครับ